อยากให้เยาวชนคนไทยนะมาสนใจดนตรีไทยลูกสาวคนเดียวแท้ก็ยังไม่สนใจเครื่องดนตรีไทย ชฎาภัยเอ้ยชฎาภัย มาพ่อลูก
Got twenty dollars in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Got twenty dollars in my pocket. I'm hunting, looking for a come up.
พอแล้ว
อ้าว โหพ่อครับ
ฮะ
พ่อครับ
เอ็งเป็นใครอ่ะ
นะเมื่อกี้พ่อเรียกผมว่าไงครับ
ฉันเรียกลูกสาวให้ชฎาภัย
ผมเปลี่ยนชื่อแล้วผมชื่อป๋าต๊อบ
เอ็งเป็นผู้หญิงนะลูกเอ๋ย
โอ้พ่อครับผมไม่อยากเป็นผู้หญิงไม่อยากเป็นผู้ชาย เรียกไม่อยากกลับบ้านเลยจริง ผมมีแฟนแล้วด้วย
แล้วเอ็งมีเมียแล้วถามจริงเหรอ แล้วเอ็งทำอะไรเมียเอ็งอะฮะ
ก็นอนยิ้มให้กันอ่ะ พ่อครับผมอยากมีเมียผมอยากเป็นผู้ชายครับพ่อ อุ้ย
เอ็งจะเป็นอะไรก็ได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่เอ็งต้องเป็นเนี่ย เอ็งต้องเป็นพวกดนตรีไทย ไม่ใช่เป็นบ้าบอเพลงฝรั่งต่างชาตินั่นพ่อเป็นมือเอกของระนาดเอ็งก็ต้องตีระนาดเหมือนพ่อลูก
พ่อครับ
เอ็งจะทำอะไรต้องนึกถึงวิญญาณปู่บ้างลูกเอ้ย
เขาตายไปแล้วพ่อครับ พ่อครับ
ฝึกต้องฝึกทุกอย่างหนึ่ง
พ่อครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าผมฝึกไม่ได้พ่อจะบ้าเลยผมไหมครับ
ลงโทษเลยลงตีเลย
โอ้พ่อครับ
นี่พ่อขอร้องด้วยว่า เฮ้ย ลองดูหน้ามีนี่ โยกโยกตีได้ลูกเอ้ย
พ่อก็ทำเหมือนดิพ่อก็ทำเหมือนดิครับ
มันจะเอาของเมืองนอกมาก็เอามาได้มันก็ไปห้ามแต่ว่าเอามาแล้วก็อย่าลืมของไทยลูกเออมันคือรากเหง้าความเป็นไทย
ก็ได้ก็ได้ผมเรียนก็ได้พ่อ
เออ
ถ้าผมจำไม่ได้พ่ออย่าไปโทษผมนะ
เอาลองดิ เฮ้ย เอาตีหน้าดิ ฝึกให้ได้
ต้องยกมือไหว้ด้วยพ่อ
ก็ดีเนี่ยของมีครูดิ เรียกว่าดีนะอย่าไปดูถูกแล้วก็จุกหรอก
จุกหมายถึง
หูทีบเนี่ย เอ้า เจงเจงเจง
พ่อก็พูดเต็งๆเลย ไม่ตีแล้ว
ตีให้เพลง
เอา
ตีให้เพลง
เอาลาว ดวงเดือน
เออ
โอ้ ละนะ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มา จะฟ้า เขาดู
พ่อ
โถพ่อดนตรีไทยกับยุคสมัยมันต้องไปด้วยกันดิพ่อ
ล้มบ้าบออย่างนี้ฮะ
พ่อต้องมาฟังเพลงของของผมเอาจังหวะไหนพ่อ เฮ้ยพ่อเต้นดีมากเลยพ่อ
ไม่เอาแล้ว
พ่อต้องไปกับผมพ่อไปกับผม
ไปไหนอ่ะ
ไปทองหล่อ
ไม่ไป
เห็นไหมล่ะพ่อมันเข้ากันได้พ่อดนตรีไทยกับดนตรีสากลนะพ่อ
มันเข้าไม่ได้ลูกเอ้ย มันเป็นต่างชาติเขา
โอ้ย
ฝึก วันนี้ไอ้ต้องฝึกที่นั่น ตีให้ได้